อ้าว ขวดน้ำอยู่นี่ กูวางไว้นี่ ผู้ใดเอาของกูไปเนาะบัดนี้ ไม่อยากถาม พ่อใหญ่ เจ้าลักขวดน้ำข่อยไปติ เอา ข่อยบ่ให้แล้วเด้อมื้อนี้เด้อ ข่อยบ่ให้แล้วเด้อ ข่อยบ่ให้แล้วเด้อมื้อนี้ ได้ขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านนั่น เอาคืนมาให้ข่อยเดี๋ยวนี้ เอาคืนมาให้ข่อยเดี๋ยวนี้
ขวดเจ้าข่อยเอาถิ่ม ข่อยเห็นเอาถิ่มเลยนี่ล่ะ
บ่ได้เอาถิ่ม เอามา เอาคืนมา บ่ให้แล้ว เอาคืนมาเดี๋ยวนี้ ถอยรถคืนมา ถอยคืนมา ฉะนั้นเจ้าสิเอาไหนกับข่อย ถอยคืนมาเดี๋ยวนี้
ข่อยว่าเจ้าเอาถิ่มแล้ว ผม
บ่เอาถิ่มแล้ว เจ้าถามข่อยละติ ฮะ
ถามแล้ว ข่อยเห็น
เจ้าอยากกินน้ำเย็นเฮือนผู้ใหญ่บ้านบ่ ฮะ เอาลงมา
ผมบ่อยากกินดอกไม้
ของข่อยเบิดติ
โอ้ย
ฮะ
บ่แม่นเด้อ บ่แม่นเด้อ เจ้าอย่ามาตั๋วของข่อยเด้อ
ข่อยว่าบ่แม่นเด้เนาะ
เจ้าอย่ามาตั๋ว
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ของเจ้า ของเจ้าถุงเดียว
ของข่อยยังสิน้อยแท้บัดนี้
มีถุงเดียว มีถุงเดียว
ของข่อยสามถุง
บ่แม่น
ของข่อยสามถุง เอาลงมาสามถุง
มันมีถุงเดียว
มันบ่มีดอกถุงเดียว ข่อยวางไว้สามถุง
เอาไปแย่อันนี้แหม
เอา
ของเจ้ามีถุงเดียว
มีถุงเดียวไหน ข่อยวางไว้สามถุง
บ่แม่น บ่แม่น